ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ ถือว่าช่วงนี้ครับเป็นบรรยากาศช่วง ฝนหยุดตกได้สี่ห้ามื้อแล้วครับ ปัญหาที่พี่น้องเจอก็คือยุงนั่นแหละครับยุงหลายนะครับ ยุงหลายเลยมาตรวจงัวนี่เป็นงัวที่ ผมจับ แยก แม่แยกลูกไปเลยครับนี่ครับแยกแม่แยกลูกไป นะครับได้ เป็นเดือนแล้วครับเพิ่นได้ผสมแล้วนะครับผมก็เลยมา อ่าดูแลเพิ่นนะครับว่า สังเกตเบิ่งอาการเพิ่นแหละครับอาการช่วง หน้ายุ่งหน้านี่แหละครับต้องมันต้องมันตรวจงัวก่อนนะครับช่วงเช้า ครับทุกมื้อเลยไม่ต้องลงฟางครับ นี่ครับลงฟางผมใส่ไว้ครับ เอาฟางใส่ไว้ก็กิน กินเกือบหมดแล้วครับกินเกือบหมดครับเอาลง เอาฟางลงไว้ก้อนหนึ่งกับงัวสองตัวนี่แหละครับให้เพิ่นกินตอนกลางคืน แต่เพิ่นก็กินบ่ได้เต็มที่หรอกครับเพราะว่ายุงมันหลายนะครับผมได้มาสังเกตเบิ่ง ชมเบิ่งนะครับยุงหลายเพิ่นก็บ่ได้นอน นี่เพิ่นก็เริ่มได้นอนแล้วครับช่วงเช้าเพิ่นได้นอนแล้วนี่ครับ นี่ครับการเลี้ยงงัวนะครับสายต้นน้ำสายพัฒนาครับ สายต้นน้ำ กลางน้ำปลายน้ำทุกทุกสายนะครับสำคัญเบิดนะครับขอให้เฮา ได้ดูแลเพิ่นได้ดูแลเพิ่นก่อนให้เพิ่นได้ นอนในอยู่แบบนี้ก่อนครับมันเป็นความสุขของพี่น้องเฮาที่ ได้ลงมือทำลงมือเฮ็ดคือการเลี้ยงงัวเนี่ยครับ คือการหาความรู้เด้พี่น้องการเลี้ยงงัวเนี่ยครับคือการหาความรู้นะครับ ใช้เวลากว่าจะได้งัว ลูกงัวแต่ละปีเนี่ยครับใช้เวลาเป็นปีเป็นครับแต่ละตัวนะครับ มันก็พอสมควรนะครับถ้าเฮาบ่ ได้ลงมือเลี้ยงเองเฮาก็สิบ่รู้นะครับ การเริ่มนะครับ นี่ผมก็ได้จับแยกแม่แยกลูกเพิ่นไปแล้วนะครับเพิ่นก็ได้ผสมแล้ว นี่ก็บ่ได้เสียเวลาเลยพี่น้องครับถ้าเฮามา แยกแม่แยกลูกไปผมว่าบ่ได้เสียเวลานี่ เพิ่นก็นอนช่วงเช้า บรรยากาศเก็บฝากพี่น้องเฮาก็อยู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมก็สิปล่อยช่วงอยู่ในคอกให้ แดดออกก็สิปล่อยงัวนี่ส่วนหนึ่งออกมานะครับให้เพิ่นได้ย่างนะครับ บ่ได้ขังตลอด เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ ช่วงนี้ก็มันตรวจงัวนี่แหละครับ ตรวจงัวสำรวจงัวนะครับช่วงเช้าแลงเช้าแลง นะครับอยู่ตรงไฮ่ตรงนาเฮาก็ตรวจแบบนี้แหละครับ อากาศฝากพี่น้องเฮา ผมก็สิลงไปตัดหญ้าครับตัดหญ้าไม้เพิ่นได้กิน นะครับเป็นหญ้าเพงโกลาครับผมปลูกไว้สิบกว่าไร่อยู่นะครับ นี่ก็เพิ่นให้นอนก่อนนะครับผมเอาเฟี้ยงเอาฟางใส่ไว้แล้วก้อนหนึ่งแล้วนะครับ อากาศเลย ทงไฮ่ทงนาอยู่แบบนี้พี่น้องเอ้ยการ เลี้ยงวัวการทำเกษตรผสมผสาน นี่การว่านเขาว่านน้ำน้ำ เขาสู่ทำนาทำไร่ทำนา เฮาก็ทำไป นะครับเพราะว่า เลี้ยงวัวเพราะว่าทำไร่ทำนาถึงฤดูกาลนะครับเพราะว่าเฮาทำนาปีเลยพี่น้อง ครับเฮาทำนาปีก็ต้องทำเดือนนี้แหละครับมิถุนา ว่านเขา หยอดเขาผายเขา บรรยากาศ ก้อนเป็นคอกไม้นี่พี่น้องครับเป็นคอกไม้นะครับลง อาหารผมเป็นคอกไม้ผุนะครับไม้มันผุมันพัง มันก็เลยนี่ครับ แต่เป็นโค้งพ่อเพิ่นได้อยู่ให้เพิ่นได้ยืนกิน นะครับเวลาฝนมากก็สงสารเพิ่นนะครับ เพิ่นบ่มีบางทีอยู่นะครับก็เลยทำพ่อยเพิ่นได้ยืนกิน ฟางกินหญ้าช่วงหน้าฝนหน้าร้อนนะครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้แต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บจะให้ได้ความไข้จะได้มี พรได้ดีพรได้เลิศดลบันดาลให้ท่านผู้รับชมสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ